หมู่เฮากะตึงดูตั้งฟังเสียงซอก็ดังก็บ่ได้รบกวน ตอนรับกับพี่น้องเติงมวลละได้ปีนขบวนนี้เป็นสายเป็นเส้นละมาเงี่ยงหูฟังผ่องพันศักดิ์สิทธิ์อันใดมันผิดอาจจะเป็นได้เวนเพราะการซอนี่เป็นการละเล่นจี้เส้นกันเป็นกรรมมาเป็น
เจ้า
กะวันนี้ผ่องพันมาซอโดยศักดิ์สิทธิ์บางเตื้อเก่าวิทย์บางเตื้อก่อนลำพี่น้องศรัทธาก็มีเมตตาธรรมจะเก็บเอากำลากออกมาเกมีอย่างใดว่าไปจนหมดสถานไหลมาสดสดอดไปอย่าท้อแท้ จีบ กันแลน้อง
ตั้งหน้าถามโซกับพี่น้องเข้าซ้อนไปแปลงใจฮ้อนก้อยกะก้อยเก่ง เพื่ออายแปลงใจเย็นเย็นเพื่อแปลงจิตใจต้มต้มมาวันนี้เอาใจสัตว์อาปากันมาถึงคนใหญ่ละอ่อน ตั้งหน้าพี่น้องเข้าซ้อนมา7 โมง
โอ้มาเจ้า
มาเจ้า
สวัสดีนะจ๊ะทุกๆคน
อีแม่มารอตั้งเมื่อตาเจ้า พอเฮาได้กันแหมโหน มารอปัตเมื่อ7 โมง บักหัวฝนลมเสียงทาง จะมาฮือกำลังอกกำลังใจจังซออีนายเมื่อมานั่งกลางหา
ครับผม
จีบ และนอ
ขอบพระคุณน้ำใจกับพี่น้องเข้าสอนเปิดกันได้ย้อนหาลูกหาหลานวันนี้นะมาซอเป็นตันจิตใจเบิกบ้านบ่มีมันเศร้าเหี่ยวเมื่อเฮาได้มาหันกันสายสัมพันธ์ได้บบิดเบี่ยงเบลอู้กันบันเดียวหันกันบันเดียวบ่ฮือได้เกี่ยวเรื่องอื่นสักอัน
เจ้าก็บอกเป็นลูกเป็นหลานนะกะ
แล้ว ขอให้มันได้หมดขอให้มันได้เป่งเพื่อได้เน้นนะสว่างเศร้าไว ฝูงพี่น้องตั้งอกตั้งใจ ได้ไหลกันเข้ามานี่บ่ฮือได้หายบ่ฮือได้สูญจะขอขอบคุณนักบุญวันนี้
เจ้า
จีม และน้อง
แต่วันนี้ทีมงานจ้างซอจ้างไม้ได้มาหับใจเธอเป็นลูกเป็นหลานขอพี่น้องจ ไปรับตาจังมาห้างแปลงปลาจ้างซอยสักหน่อย ยามเมื่อมีการมีงานศักดิ์สิทธิ์ของพันบ่ใจว่าเฮามาบ่อย มีงานบ่ฮือมันก่อยจ้างโซจานจ้อยมางาน
คอยมาได้มีหน้าที่เดือดเดือดเต็มที่
เจ้า วันนี้จ้างโซลูกจากเชียงใหม่ได้มาหาบใจถือเป็นลูกเป็นหลานพออีแม่จะไปรับตาจังพอฮักแปลงปานกันเหียสักนิ้วเก้าจะในสีบจะจังพอฮักแปลงปันเหียเต้าหมอกสองนิ้ว
อย่าแปลงมืออย่าเปิดโทรศัพท์อย่ามานักได้นักว่ะ
สองนิ้วอ่ะ
โอ้โหสองนิ้วนักแล้ว
สองนิ้ว สองนิ้วคือไป
โอ้ กะจะฮักแปลงปันอย่าสังมอกสองนิ้วฮักมันคนคิ้วกู้กับแก่นตาเป็นอำนาจและวาสนาที่เฮาได้มาหันน้องหันปีพิจารณาตรงกะมาเมื่อตาว่าพิจารณามาเมื่อตักกี้บุญวาสนาก็ได้ปาจักกี้มาหาน้องปีละ
อันคนเฒ่ากินข้าวโพดละ
ขยากมากอ่ะ
ข้าวสาลี
<laughs> กันว่าบ่มีบุญตึงว่าได้มาปะบ่มีทุนละก็ตึงว่าได้มาหันนาเมื่อเฮาได้กินตานห่วมกันนาลำปางไก่บัดใจไก่กันบ่มีบุญตานอำนาจวาสนาบ่ได้มาเกาะขาเดือลาน้องไทย จีบ และนอ
ก่อนบ่มีบุญบ่ได้มาปะบ่มีธุระเฮาตึงบ่ได้หาน ตึงบ่ได้ละมาเอวลำปางบ่ได้มาหันสถาปีน้องจับบังห้องละมาไปกาไปขายกะต่างคนต่างไปละคืนคืนลองลองบ่ฮู้จักการไผเป็นพี่เป็นน้องยามเมื่อบ่มีการมีงาน
แม่นแล้ว ห้อมไผ่โหมันห้อมหนูหนูไตห้อมในในเตียว
บ่มีการบ่มีงานบ่ปะกันวันนี้ต่างคนต่างมีหน้าที่ภารการสละเวลามีค่าสักวันเพื่อความสัมพันธ์มันขาดกันก็บ่ได้ก่อนบ่มีการก่อนบ่มีงานก็ตึงบ่ฮู้จักกันว่าไผเป็นอาเป็นไป
แม่นแล้ว